สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมษนะคะ ช่วง 16 ถึง 30 กันยายนนี้นะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วย มาดูนะคะสำหรับคนที่มีคู่ค่ะ ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง มีคู่มีประเด็นหรือว่าคนที่มีปัญหากันอยู่นะคะ ว้าว นี่ถ้าไม่ได้ดูเรื่องความรักนี่จะบอกว่าคนราศีเมษนะคุณโชคมีโชคก้อนใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย นะคะเดี๋ยวมาดูซิ โอเค ชาวเมษคะ เราจะมองว่า ตัวคุณเองอะตอนนี้ณเวลาเนี้ยคุณอาจจะผ่านเรื่องอะไรร้ายๆมาละนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณอะมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วแล้วก็เราก็เห็นว่า ตรงนี้เนี่ยมันมีประเด็นคือหนึ่งแหละมีทั้งรักใหม่เข้ามาด้วยแล้วก็รักเก่าเข้ามาด้วยหรือคนคนนั้นของคุณได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะของชาวเมษนะคะ มันเป็นห้วงเวลาที่ว่าเราเชื่อเหลือเกินว่าเอ้ยความสุขของคุณอะช่วงนี้คุณน่าจะเริ่มมีความสุขขึ้นมาบ้างแล้วนะ มันเป็นอะไรที่ว่า คนรักเก่าค่ะจริงๆนะคะหวนกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะ อาจจะมีคนคนนั้นของคุณนั่นแหละคนที่อยู่ในใจของคุณนั่นแหละค่ะเขาอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณถึงแม้ว่าการเวลามันเปลี่ยนแปลงมาแล้วหรือว่าที่ความที่ผ่านมาความสัมพันธ์อ่ะมันได้หยุดชะงักกันไปแล้วก็ตามทีเถอะนะคะแล้วเราก็ยังมองเห็นว่า ทั้งคนรักเก่าทั้งคนรักใหม่เลยค่ะเข้ามานะคะมันทำให้คุณอ่ะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองหรือเปล่าคะที่ว่าปกปิดอะไรไว้กับคนของคุณคนนั้นนะคะคุณ เก็บตัวเองอะเรามองว่าคุณเก็บตัวเองเก็บเงียบเก็บความลับเงียบอะนะคะหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองชาวเมษคุณไปเจอสถานการณ์ที่ว่า ความรักของคุณที่ผ่านมาน่ะ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันไม่ชัดเจนขึ้นมาตรงนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าคุณก็คงรอคอยเขาคนนั้นของคุณแหละรอคอยที่เขาจะกลับมารักคุณอีกรอบนึงนะคะแล้วเราก็ยังมองเห็นว่า ชาวเมษอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ว่า อาจจะเป็นไปได้ว่า ตัวคุณเองจะกลับไปหาเขานะคะแล้วเนื่องด้วยจากว่าอีกประเด็นเลยก็คือคุณก็มีคนใหม่เข้ามาคุยด้วยนะที่มองเห็นตรงนี้นะคะคนใหม่ค่ะคนใหม่เข้าคุยหรือคนเก่าก็ กลับเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูซิ หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองนั่นแหละจะกลับไปหาคนรักเก่าของคุณ มาดูคนคนนั้นของคุณค่ะชาวเมษ คนคนนั้นของคุณเรามองว่าที่ผ่านมาจริงๆแล้วตั้งแต่มีการจบกับคุณหรือตั้งแต่มีปัญหากับคุณแล้วเนี่ย เขาก็น่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วนะคะแต่เนื่องด้วยจากความที่เขาตัดคุณไม่ขาดนะคะเขายังอยากมาแก้ไขปัญหาตรงนี้เลยนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะตัวเขาเองหรือเปล่าที่ว่าประเด็นเลยที่เขาไปแอบที่ก่อนหน้านี้ที่ว่ามันมีปัญหา กันอยู่อะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ใช่เปิดเผยสถานะคุณชัดเจนหรือถ้าไม่ได้เปิดเผยสถานะคุณชัดเจนแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะไปแอบมีใครนะคะที่ว่าทำให้คุณกับเขามันถึงขนาดว่าต้องห่างเหินกันอะแต่เราเห็นว่าเขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดยังอยากที่จะกลับมาเคลียร์ปัญหาคาใจกันอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็มองเห็นว่าเขาอยากติดต่อหาคุณแต่เขาก็ยังลังเลอยู่นะลังเลสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเอายังไงดีเพราะเนื่องด้วยจากว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอยู่แล้วล่ะรักสามเศร้าเราสามคนที่เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้เขาเกิดการลังเลนิดนึงเลือกไม่ถูกว่าจะเอาไงดีเป้าหมายใหม่ ชีวิตใหม่หรือจะย้อนกลับมาหาคุณแต่เชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขาอะคือเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะอยากจะมาติดต่อพูดคุยอะอยากจะมาตกลงร่วมตกลงกันนะคะณตรงนี้นะด้วยความที่คุณกับเขาอะบางคนอะ เห็นว่าอาจจะมีการอยู่กินกันเป็นครอบครัวแล้วนะคะหรือแม้แต่กระทั่งคุณกับเขานี่แหละคือเคยอยู่ด้วยกันแล้วล่ะนะตรงเนี้ยแล้วมันก็เกิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า สถานะมันคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะของชาวเมษนะ มาดูนะคะ มาดูว่าความในใจ ของชาวเมษบ้างค่ะ ก่อนหน้านี้มันมีใครคนใดคนหนึ่งไปแอบบริหารเสน่ห์ หรือแอบไปทำอะไรลับหลังตอนที่ทีเผลอกันนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณเองหรือเปล่าคะที่ไปทำอะไรทีเผลอนะคะเรื่องราวตรงนี้อาจจะสลับกันได้อาจจะ อาจจะเป็นฝ่ายตัวเขาเองก็ได้นะคะที่ว่าทำอะไรลับหลังคุณคิดไม่ซื่อต่อคุณที่คุณไปเจอสถานการณ์ตรงนี้แต่คุณก็แค่ว่าทุกวันนี้เรายังมองเห็นว่าตัวคุณก็ยังรอคอยการกลับมาของเขาอยู่เพราะเรายังมองเห็นคุณรักเขามากมายจังเลยนะคะคุณยังมีความรักมอบให้เขาอยู่อ่ะยังตัดเขาไม่ขาดเลยเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาตรงนี้ ไปรับรู้มาบังเอิญจริงๆคุณอาจจะไปรับรู้มาโดยบังเอิญหรือเปล่าคะว่าเขามีครอบครัวอยู่ละหรือเข้าไปแอบมีคนอื่นนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้น มันก็เลย ตอนนี้มันก็ทำให้คุณแบบ พยายามจริงๆเราก็มองเห็นว่าคุณก็พยายามจะลืมนะแต่เอาเข้าจริงๆคุณก็ไม่ลืมหรอก นะคะคุณพยายามจะลืมพยายามจะไปเจอหาคนใหม่พยายามไปคุยกับคนใหม่แต่ทีนี้มันไม่เป็นผลในหัวใจคุณนะคะในหัวใจคุณน่ะคุณยังคงรอคอยเขาแต่เพียงผู้เดียวอ่ะ เนี่ยค่ะ มันมีการว่ามันมีการว่าคือคุณอ่ะพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ละแต่มันก็ยังไม่เป็นผล เท่านั้นภายในใจของคุณก็ยังตัดเขาไม่ขาดยังอาลัยอาวรณ์เขาอยู่อะค่ะยังคิดถึงเขายัง เขาเรียกว่าอะไรยังคิดถึงยังโหยหา นะคะยังเสน่หา ของชาวเมษนะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าคนคนนั้นของชาวเมษค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกแหละว่าเขาก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะแต่มีคนใหม่เข้ามาไหมแล้วก็มองว่ามีคนใหม่หรือแม้แต่กระทั่งว่า เขายังอยากตัดสินใจหรือว่ายังโฟกัสเรื่องรักเรื่องความรักณปัจจุบันนี้ไหมเรามองว่าภายในใจของเขาว่าตอนนี้เขาน่าจะเป็นคนเบื่อหน่ายโลกมากๆนะคะ เบื่อหน่ายโลกมากๆเนี่ยที่เห็นเลย เขาพยายามอดทนอดกลั้นทุกสิ่งอย่างแล้วค่ะที่ว่า อาจจะไม่ไปคิดถึงคุณแต่มันก็คงไม่น่าจะเป็นไปได้อะมันมีเรื่องราวประเด็นเลยคือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ มันไม่ลงเอยให้กันนะคะก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเรื่องปากเสียงกันด้วยทะเลาะวิวาทกันด้วยนะคะมันก็เลยถึงขั้นต้องจบกันมาแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วอะนะคะ แต่ยังคงอาลัยอาวรณ์คุณยังคิดถึงคุณอย่างเช่นที่บอกแหละเขาอยากติดต่อหาคุณเขาอยากมาง้อคุณนะคะ แต่เนื่องด้วยว่ามันคงทำอะไรไม่ได้ณปัจจุบันนี้ได้แต่คิดจริงๆค่ะ นะคะ ได้แต่คิดมากด้วยเครียดมากด้วยจะเอาไงดีในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ต่างคนต่างคิดอะแต่เรามองเห็นว่าชาวเมษอะคุณเริ่มจะ move on ได้แล้วค่ะคุณเริ่มจะมองมีเป้าหมายใหม่แล้วคุณเริ่มจะมีอนาคตใหม่แล้วแต่ในใจของคุณเท่านั้นเองแหละที่ว่า มันบางครั้งบางอารมณ์ที่ว่าคุณ ยังโหยหาเขายังคงคิดถึงเขาเพราะความที่คุณ เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์มันลึกซึ้งกันมานานนะคะที่เห็นนะแต่ตัวเขาอะ ชัดเจนตรงที่ว่า ง้ออยากง้ออยากติดต่ออยากพูดคุยแต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยสถานการณ์ของเขาณปัจจุบันนะคะ เขาก็เบื่อหน่ายตัวเองนะไม่ใช่ไม่เบื่อหน่ายตัวเองอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนคุณละค่ะนะคะเขาอยากไปมีเป้าหมายใหม่อยากมีชีวิตใหม่บ้างหรือว่าอยากหลุดพ้นจากสถานการณ์ตรงนี้บ้างแต่มันไม่สามารถเป็นจริงได้นะปัจจุบันเพราะว่าดูแล้วว่าคิดถึงไหมคิดถึงแล้วตัวคุณเองก็ตัดเขาไม่ได้เช่นกันนะตรงนี้ค่ะ ที่เขาอยากจะสื่อให้ชาวเมษรับรู้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าดูแนวโน้มสิ <coughs> เดี๋ยวมาดูแนวโน้มกันนะคะชาวเมษ แนวโน้ม15วันนะคะ16ถึง30เรามองว่าตัวคุณพยายามจะ move on แล้วนะ เพราะว่ามันเรื่องราวประเด็นตรงนี้ก่อนหน้านี้มันมีใครคนใดคนหนึ่งเทแบบไม่มีเยื่อใยเลยอะค่ะนะคะ ตัวคุณพยายาม move on ไหมเราก็มองเห็นพยายาม move on ของคุณแต่คุณก็ move ไม่ไหวไงนะคะคุณยังคงคิดถึงเขาอะยังคงอะไรอาวรณ์ยังคิดถึงความหลังครั้งเก่ายังคงคิดถึงความสุขแต่ก่อนเลยอะ แล้วมันก็เลยไม่สามารถลืมเขาได้นะตรงนี้เนี่ยความคิดคุณยังวนเวียนอะเพียงแต่คุณพยายามอดทนอดกลั้นเท่านั้นเองอดทนอดกลั้น อดทนอดกลั้นเก็บไว้ในใจโดยที่ว่าคุณอาจจะไม่สามารถบอกใครรับรู้ได้ถึง ความผิดหวังความเสียใจอะไรในใจของคุณนะคะมันก็เลยทำให้ว่าในช่วงนี้ของคุณเองก็ ดูท่าทางจะ เขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่าหนักหน่วงไหมเราก็ไม่บอกว่าหนักหน่วงมากมากกว่าที่ผ่านมานะคะเพราะเรามองเห็นว่าคุณพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ได้แล้วอะ พยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมัน เขาเรียกว่าอะไร ทั้งนี้ทั้งนั้นแค่ว่าความในใจของคุณเท่านั้นเองที่ว่าคุณยังไม่ยอม move ไปไหนความในใจของคุณอ่ะอยู่ดีๆก็หันมาคิดถึงเขาซะดื้อๆเลยนะคะช่วงนี้แล้วมันเป็นความรักที่ เป็นการจบมาที่ว่าชาวเมษอ่ะเจ็บนะคะเรามองเห็นว่าคุณเจ็บปวดแหละด้วยความที่ทะเลาะกันมีปากเสียงกันคุณพยายามใช้ชีวิตแบบว่า สไตล์เขาเรียกว่าสไตล์แบบพยายามหาความสุขเข้าหาตัวเองเพื่อที่จะลืมเขานะคะแต่มันยังไงก็ยังไม่ลืมนะปัจจุบันนะคะ15วันนี้นะมันก็เลยความเจ็บปวดความรู้สึกผิดหวังเสียใจหรือมันเป็นความที่ว่าถูกหักหลังอะค่ะมันยังโดนทิ่มแทงอยู่ในหัวใจของคุณอยู่เลย ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเหรอ เราก็มองว่าเขามีเป้าหมาย พยายามจะมีเป้าหมายชัดเจนให้กับตัวเองนะคะเขาก็พยายามไปสร้างฐานะตัวเองแล้วล่ะแต่เนื่องด้วยว่าความในใจของเขาอ่ะเขาก็ยังคงแอบเสียดายคุณแหละเนื่องแต่เราก็ยังมองเห็นว่า มันเคยมีความผูกพันกันมาเคยเป็นครอบครัวกันมาด้วยชาวเมษต้องบอกแบบว่าเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วนะคะหรือแม้แต่กระทั่งบางคนน่ะ อาจจะไปติดต่อ สื่อสารหรืออาจจะไปดิวหรืออาจจะไปเป็นมีพันธะมีความผูกพันลึกซึ้งกับคนที่เขามีครอบครัวก็เป็นไปได้นะตรงนี้นะคะ คืออย่างน้อยๆที่มองเห็นก็คือมันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อนหน้านี้ ไม่ยอมเปิดเผยสถานะรักคลุมเครือค่ะ เก็บไว้แต่ไม่ยอมเปิดเผยสถานะชัดเจนสักทีความทะเลาะอะไรมันก็ออกมาตรงนี้เลยมีปากเสียงกันตรงนี้ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ มันก็เลยดูย่ำแย่นิดนึงแต่เราเห็นว่าตัวเขาทุกวันนี้เขาก็พยายามอยากรู้เรื่องราวชีวิตคุณนะ อยากเขาเรียกว่าอยากรู้ความเป็นไปของคุณอยากรู้ว่าคุณมีความสุขไหมอยู่ดีมีสุขไหมนะคะเนื่องด้วยจากเขาอะพยายามตัดคุณแล้วล่ะ พยายามตัดคุณละไปมีเป้าหมายตัวเองละนะคะไปสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองแล้วแต่ในใจลึกๆของเขาจริงๆเนี่ยคือเขาก็ยังไม่ลืมคุณทั้งที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถกลับคืนมาดังเดิมได้แต่ก็ยังมองเห็นว่า เขาก็ยังมีเยื่อใยอยู่ยังคงแบบว่าอยากรู้ว่าชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างกินดีอยู่ดีไหมมีความสุขดีไหม บางคนถึงขนาดที่ว่าไปแอบสืบแอบส่องไทม์ไลน์คุณเลยนะคะในบน แม้แต่ว่า IG Facebook อะไรก็ตามทีเถอะนะคะที่เรายังมองเห็นว่าเขาพยายามแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคุณนะ มันก็เลยดูว่า15วันนี้ชาวเมษ ดูเหนื่อยหน่อยนะคะตัวคุณน่ะก็ยังมีความหวังที่จะรอคอยการกลับมาของเขาคนนั้นของคุณแหละ ทั้งที่ตัวคุณสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่มีคนใหม่เข้ามาแต่เราก็ยังเห็นว่าคุณก็ ไม่สนใจเท่าไหร่นะสำหรับคนที่มีประเด็นตรงนี้ประเด็นมันเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ คุณทำอะไรทุกวันนี้ชาวเมษเราก็ยังเห็นว่าคุณอะ ทำอะไรตลอดเวลาก็ยังคงนึกถึงแต่เขาคนนั้นของคุณอยู่เลยอะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณแค่รอคอยเขาว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณมาเจรจาตกลงคุณนะคะแล้วเราก็ยังมองเห็นว่าชาวเมษคุณพยายามจมปักกับตัวเองอะทั้งที่คุณอะสามารถนะเรามองว่าคุณสามารถไปข้างหน้าได้สามารถ move on ได้สามารถที่จะ เปิดโลกใบใหม่ให้กับตัวเองได้แต่คุณไม่เลือกคุณเลือกที่จะเอาตัวเองจมปักกับสิ่งเดิมๆจมปักรอคอยเขาคนนั้นของคุณนะคะคนที่เขา เขาเรียกว่าอะไรคนที่เขาไปแอบทำอะไรลับหลังคุณก่อนหน้านี้มันก็เลยทำให้ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่เขาออกไปจากชีวิตคุณโดยที่ไม่เหลียวแลเลยอะนะมันก็เลยทำให้คุณอะต้องเสียใจจนอยู่ทุกวันนี้ค่ะ รอคอยการกลับมาของเขาคนจริงๆเพราะว่า ใจไม่ไปไหนเลยแล้วคุณก็รู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วด้วยว่าเขาเป็นนักรักตัวยงเลยนะคนคนนั้นของคุณอะ เป็นนักรักเลยแหละ อาจจะเป็นพวกชอบบริหารเสน่ห์ด้วยแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นอย่างนั้นคุณก็ยังรักเขาอะรอเขานะคะ เท่านั้นเองที่เห็นรอคอยการกลับมาของเขานั่นเองแต่มันไม่สามารถทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน เรามองว่าคุณเหนื่อยไหมคุณเหนื่อยนะคะแต่คุณยอมเหนื่อยอ่ะคุณยอมเหนื่อยคุณยอมรออยู่ตรงนี้คุณไม่ยอมที่จะ move ตัวเองไม่ยอมที่จะปลดปล่อยชีวิตของตัวเองทั้งที่ว่าชีวิตของคุณอ่ะมันมีอนาคตข้างหน้าละนะคะ แต่ตัวคุณเองเท่านั้นแหละที่ในใจของคุณเองเท่านั้นแหละที่ว่ายังคงรอคอยเขาคนนั้นของคุณอยู่นะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะ เดี๋ยวมาดูคนโสดบ้างค่ะ มาดูคนโสดบ้างนะคะชาวเมษนะ คนโสดของชาวเมษเราเพิ่งเห็นเราเห็นว่าบางคนนะเพิ่งจบกับสถานการณ์ความรักมาด้วยนะคะจบกันมาแบบกระทันหันเลยแล้วทำให้ชีวิตคุณเศร้าหมองมากอ่ะชีวิตคุณยังแบบว่าคิดถึงเขาคนนั้นเลยอ่ะนะคะ เนี่ยค่ะคนโสดชาวเมษ แต่ด้วยความที่คุณคิดถึงเขาคนนั้นยังไงอ่ะคุณก็พยายามอยู่ได้ทุกวันนี้เรามองเห็นว่าตัวคุณเองอ่ะอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองละคุณหน้าที่การงานคุณก็โอเคอะไรคุณก็โอเคหมดเพียงแต่ความในใจของคุณแหละที่คุณคิดถึงความหลังครั้งเก่าเท่านั้นเองคิดถึงความร้าวฉานคิดถึงเรื่องราวไม่ดีในความสัมพันธ์คุณระหว่างเขาที่เกิดขึ้นนะคะแล้วคุณก็ยังรอคอยเขาแบบ ต้องเรียกว่าคุณก็ยังมันจบไปแล้วอะแต่คุณก็ยังรอมีความหวังในหัวใจของคุณน่ะความหวังความปรารถนาในหัวใจของคุณที่ว่าสักวันหนึ่งเขา จะมีการกลับมาอะไรอย่างเงี้ยหรือสักวันหนึ่งคุณจะกลับไปหาเขาอะค่ะทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นคือ มันมีการจบมันมาแบบไม่ดีด้วยต้องใช้คำว่าไม่ดีด้วยนะคะจบมาแบบไม่ได้คุยดีเลยมันจบกันมาแบบ กระทันหันมากปุบปับฉับพลันมากนะคะมันเป็นอะไรที่ พลิกชีวิตของคุณเลยอะค่ะจากที่เคยมีความสุขอยู่แล้วตัวเองต้องมานั่งเศร้าหมองอยู่คนเดียวอะนะคะอะไรอาวรณ์แล้วคุณก็เสียดายวันเวลาเก่าๆด้วยที่เกิดขึ้นมานะตรงนี้นะ ของคนโสดนะคะดูสิคะว่า จะเปิดใจยอมรับใครไหมเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันล้มคลืนลงมาเลยนะบางคนที่มองเห็นว่าบางคนน่าจะเพิ่งจบด้วยซ้ำไป คนโสดนะคะเพิ่งโสดหมาดๆเพิ่งไหม้หมาดๆเลยไม่ว่าชายหรือหญิงนะคะณตรงนี้ มันเป็นจบกันมาแบบรักสามเศร้าเราสามคนแล้วเราก็ยังมองเห็นว่าคุณปรารถนาคุณรักเขามากๆเลยอ่ะมันเป็นการจบมาที่แบบมันมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกเนี่ยก่อนหน้านี้เรามองเห็นคุณเมฆกับเขาอ่ะชาวโสดนะมันมีการคิดจะปลูกต้นรักคิดจะปลูกบ้านคิดจะสร้างอนาคตสร้างอาณาจักรสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วนะคะแต่มันไม่สามารถไงนะแล้วเราก็มองเห็นว่าชาวเมษคนโสดคะ เราเชื่ออย่างหนึ่งนะ ว่าช่วงนี้ อย่างน้อยๆต้องมีรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณบ้างแล้วล่ะนะคะแต่ทางนี้ว่าอารมณ์ความเจ็บปวดอารมณ์นึกถึงคนเก่าของคุณมันยังคุกรุ่นอยู่เลยมันก็เลยไม่สามารถเลยที่ จะให้คุณเปิดใจยอมรับใครใหม่ได้นะคะเนี่ยคุณไม่สามารถจริงๆค่ะ ทั้งที่รักใหม่มีไหมเรามองว่ามีเข้ามาด้วยนะคะ รักเข้ามาเรียบๆเคียงๆคุณแต่คุณไม่สนใจใยดีอ่ะเพราะว่าหัวใจของคุณยังไม่พร้อมคุณปิดประตูสนิทเลย คุณยังคงคิดถึงแต่คนเก่าจริงๆอ่ะเนี่ยค่ะ The Moon ขึ้นมาทั้งสองสำรับละ มันย้ำมากเลยว่าคุณคิดถึงแต่คนเก่าคนที่อยู่ห่างไกลกันละนะคะคนที่จบกันมาไม่สวยด้วย รักใหม่มีนะคะชาวเมษ คุณแค่ว่ารอคอยการกลับมาของใครคนเดิมของคนนั้นของคุณจริงๆชาวเมษนะคะไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคตคุณก็จะรอคอยเขาอะที่เรามองเห็นนะคะนั่นแหละคือเรื่องราวภายในใจของคุณที่ว่ามันจะทำให้คุณเครียดจนทุกวันนี้และคุณไม่ยอมเปิดใจยอมรับใครใหม่เลยทั้งที่เรามองเห็นว่า มีคนใหม่เข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะแต่คุณก็ไม่ยอมจะเลือก ปิดประตูหัวใจอะค่ะ รอแต่คนเดิมของคุณจริงๆนะคะรักหนักแน่นมากคุณ รู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอุปสรรคมากสำหรับคุณกับเขามันด้วยความห่างไกลกันแล้วด้วยความที่จบกันมาแบบไม่สวยแล้วนะคะคุณก็ยังคงรอคอยเขา แต่เราก็ยังอยากจะย้ำเหลือเกินว่ามีรักใหม่เข้ามาให้คุณลองพิจารณาดูนะคะเผื่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีไหม ไม่ดีเลยนะคะไม่เอาด้วยเรามองว่าคุณเมฆไม่เอานะคะมีรักใหม่เข้ามาแต่คุณก็ไม่เลือกไม่สนใจไม่คิดจะไตร่ตรองที่ว่า จะลองเปิดใจดูคุณไตร่ตรองที่จะ ชั่งน้ำหนักหัวใจของตัวเองเพื่อรอคอยคนเก่าเท่านั้นเองนะคะ ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวไม่เปิดใจให้ใครไม่มองใครเลยมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามากระแสคุณก็ไม่สนใจใยดีเลยค่ะคนโสดนะคะ1 ถึง 16 ถึง 30 กันยายนนี้ชาวโสดเปิดใจคุยได้นะคะไม่เป็นไรค่ะไม่เสียหายอะไรเปิดใจคุยคุณไม่รักก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเรายังมองเห็นว่าถ้าคุณเปิดใจอะ เรามองเห็นความสุขของคุณนะคะเราอย่างน้อยๆคือคุณได้คุยกับใครไปวันๆนะคะเพื่อให้มันผ่านพ้นให้ลืมความทุกข์ของคุณไปอันนั้นนะคุณทำได้นะคะแต่ถ้า คนที่ว่ามีคู่หรือคู่มีปัญหาอยู่แล้ว มันก็ยังอยู่ในสภาพที่ว่าต่างฝ่ายต่างแบบพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่มากกว่านะคะแต่หัวใจของคุณน่ะมันก็ยังคงไม่ลืมเขาเช่นกันละสถานะก็ไม่ต่างอะไรคนที่เขาเพิ่งจบกันมาหมาดๆหรือคนที่เขาเพิ่งเป็นโสดหรือคนเป็นโสดมาที่ว่ามัน มีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเอาใจช่วยจริงๆของชาวเมษขอให้หลุดพ้นไปให้ได้นะคะและอีกอย่างช่วงนี้ ราหูเข้ามา ด้วยนะคะเอาใจช่วยนะสวัสดีค่ะ